ครับช่วงที่ว่างอาทิตย์หนึ่งก็มีได้ไปซ้อมภายในภูเก็ตครับ แล้วก็มี เอ่อ maintain ร่างกายครับ เพื่อที่จะมาแมตช์นี้ครับ แมตช์นี้ก็สนามก็ค่อนข้างที่จะยากครับ สนามลมแรงครับ แล้วก็ยาวครับ ก็พยายามตีกับลมให้ดีครับ ก็คาดว่าน่าจะได้เปรียบครับถ้าเกิดคนที่ตีกับลมดีครับ ใช่ครับ รายการนี้ก็ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เป็นโปรแล้วครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้เล่นในรายการนี้ครับ โดยสองวันแรกน่าจะได้ออกกับเควินนาแล้วก็ไรเดอร์ชัปเปเล่ครับ ก็ก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้ออกกับมือระดับโลกครับ ก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับน่าจะเป็นลูก drive ครับ เพราะว่าสนามก็ลมค่อนข้างแรงครับ ถ้าเราได้ได้อยู่แฟร์เวย์ก็มีโอกาสขึ้นกรีนได้ง่ายกว่าอยู่ใน rough ครับ ก็จริงๆก็ทุกๆอย่างครับที่สามารถทำสกอร์ได้ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือว่าลูกพัตต์ครับ ก็อาทิตย์นี้ค่อนข้างสนามค่อนข้างยากครับ ก็ถ้าทุกอย่างดีก็คาดว่าน่าจะทำได้ดีครับ ครับ ขอบคุณครับ